แฟนๆจับจองเอาไว้ หนาวลมอกลาง เข้ามาก็คงทิ้งไป หากมี น้ำใจ มีไหม มา กอดคน ดำ โอ้ ทำ ดี ที่ ได้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โห พวงมาลัยน้ำใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพวงมาเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดตราดทุกท่านด้วยนะคะหนูปะแป้ง พลอยชมพูเองค่ะศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะก็ วันนี้ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาร้องเพลงให้กับแฟนๆทุกท่านได้ฟังกันนะคะ อยากจะบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าวเย็น ไม่มีแรงเลยนะคะตอนนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะตัวเล็กขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะแม่ เอาไงคะเอาไงคะ อายุตอนนี้อายุ จะสิบเจ็ดแล้วค่ะแม่ยี่สิบเมษายนนี้สิบเจ็ดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ ได้ค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ หนูอยู่อำเภอบางปะมาจ้า ตำบลวังน้ำเย็นจ้ะ จริงเหรอโอ้อยู่อำเภออะไรคะ จ้า ได้เลยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ คนบ้านเดียวกันนะคะ อยู่สุพรรณเหมือนกันนะคะพอดีเลยเพลงต่อไปนี้นะคะเป็นเพลงของหนูเองนะคะชื่อเพลงว่าสาวบางปลามานะคะไปฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าไงคะตัวเล็ก อ้าวโอ้โห ขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้คนมือแฟน บอกเราด้วย จะทิ้งเมื่อไร ก็ได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาหากต้องมาสมว่าโทยังหาใจ เป็นชายถ้า น่ารักว่าชอบเธอมากลับที่ฉันจะทำยังไง ทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉัน จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความในก่อนค่ะจะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย อาจารย์ เธอเอ้ย น่ารำคาญขอบคุณค่ะทำยังไงดีนะ ที่เธอตอบรักฉันมาโอ้ยจะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคา นาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้กระจาย ตะโกนก็ร้องค่ะฉันนั้นบ้างอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ ขอบคุณค่ะ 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 เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยด้วยนะคะ ทะเลาะกันแล้วค่ะทะเลาะกับพวงมาลัยแล้วค่ะตอนนี้ โอ้จบสัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กระโดดกับบทเพลงส่งท้ายอีกสักหนึ่งผลงานเพลงด้วยกันนะคะ